อ่า ปูนกาวผสมปูนกาวก่อนนะครับผมปูนกาวไม่พอนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีกครั้งนะครับวันนี้เนาะ เรามาดูช่างกระเบื้องของเราอีกหนึ่งวันเนาะ สุดยอดนะครับผม ครับมารับชมงานปูกระเบื้องกันต่อนะครับผมอีกคนละทีมกันเนาะกับทีมชุดข้างบนนะครับผม ทีมงานข้างบน อันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับผม ทีมงานชุดข้างบนจะสุกก็ไปมารีวิวมาให้รับชมละนะครับผมอันนี้เรามารับชมข้างล่างกันนะครับผม ครับ อืม
อ๋อทำไม่ได้
นี่ครับ
เปียกน้ำ
นี่ครับ
แห้งอะ ยาไม่ได้อะค่ะ
ตัด วัดตัดประกอบ
แรงกันในตรังแล้วคนสุดจะหานะ
วัดก่อนใช่ไหมช่างอ่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการวัด วัดก่อนนะครับทุกท่าน วัดเพื่อที่จะตัดเนาะ นะครับผมปัดเศษเข้าเสานะครับผม นี่ นะครับ อ่านะครับขั้นตอนรีดปูนกาวปึ๊บอ่าหยอดหยอดนะครับ นี่ครับ มาศึกษารับชมอยู่ที่ช่องจารย์สุขได้ครับผมอ่า ปึ๊บ ปึ๊บนี่ทุกท่าน ปึ๊บ
เธอไอ้เกิน
อ่า นี่ครับ
จังมาจุ่มจุ่มเห็นจะมา
สุดยอดเลยอ่า
เรียนแต่แต่ ตัดสินยาแบบเธอ
มืออาชีพนะครับอ่า ดูการรีดปูนกาวนะครับ รีดรีดทีเดียวเลยนะครับนี่ อืม เปิดกล้องกล้องจับไม่ทันเลยช่างเอา slow slow จังหน่อยอ่า เปิบ นี่นะครับผม รับชมไปพร้อมๆกันนะครับผม กับวันหยุดเนาะวันนี้เป็นวันหยุดของใครหลายคนนะครับผม ใครที่หยุดพักผ่อนก็ พักผ่อนให้เต็มที่แล้วมาลุยงานใหม่นะครับผม นะครับ อ่านะครับดูขั้นตอนการ อืมขอนยาง ขอนยางตัวใหญ่เลยนะครับเนี่ย ขอนยางตัวใหญ่เลยนะครับ
เอาเลย
นะ ปัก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 ไม่สะดุด ไม่สะดุดสุดยอดมืออาชีพนะครับผมเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะมารับชมนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับทุกท่าน เป็นความรู้ไว้ประกอบ ในการ ปฏิบัติได้นะครับผมอาจจะไม่มากก็น้อยนะครับ ครับ อ่าแผ่นต่อไปแผ่นที่สอง นะครับ ที่สอง ครับ นี่ครับผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะนะครับผมฝั่งนี้ก็จะมีอีก ก็จะมีสองคนนะครับอีกคนหนึ่งก็ไล่ยาแนวนะครับผม ไล่ยาแนวอีกคนหนึ่งก็ให้กำลังใจ อ่า <laughs> อีกคนหนึ่งให้กำลังใจอีกคนหนึ่งให้ยาแนวอ่า สวยงาม โอ้ นะครับตัวชิมร่องมา ตัวนี้ ใส่นี้อ่านะครับ ครับตอนนี้เราก็รับชมบรรยากาศนะกับวันหยุดนะครับผมกับทีมงานช่างปูกระเบื้อง นะครับที่จะส่งมารีวิวให้รับชมเนาะ ครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกท่านเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะคลิปหน้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้จันสุขต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ